สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่สีออโต้โชว์ช่องที่นำเสนอข่าวสารเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นใหม่ รีวิวและข้อมูลน่าสนใจเกี่ยวกับรถยนต์ทุกประเภท ถ้าคุณชอบคอนเทนต์เกี่ยวกับรถยนต์ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดอัปเดตใหม่ๆจากเราวันนี้เราจะพาทุกคนไปดู สองพันยี่สิบห้า Suzuki Carry รถกระบะขนาดเล็กที่ได้รับความนิยมมากในหมู่ผู้ประกอบการและผู้ใช้ทั่วไป ไปดูรายละเอียดกันเลยครับ มาดูภายนอกของ Suzuki Carry สองพันยี่สิบห้า กันบ้างครับ ดีไซน์โดยรวมยังคงเอกลักษณ์ของ Carry เอาไว้แต่มีการปรับปรุงรายละเอียดบางส่วน ไฟหน้าแบบฮาโลเจนขนาดใหญ่ช่วยเพิ่มทัศนวิสัยขณะขับขี่ กระจังหน้าดีไซน์เรียบง่ายพร้อมโลโก้ซูซูกิดูแข็งแกร่งกันชนหน้าถูกออกแบบให้รองรับการใช้งานหนัก ตัวถังมีให้เลือกหลายสีและที่สำคัญกระบะด้านหลังมีขนาดใหญ่ขึ้นรองรับการบรรทุกได้มากขึ้น อีกทั้งยังสามารถเปิดได้ทั้งสามด้าน ทำให้ขนของได้สะดวกขึ้น เปิดประตูเข้ามาดูภายในกันครับ Suzuki Carry สองพันยี่สิบห้า ยังคงคอนเซปต์ความเรียบง่ายแต่เน้นความทนทานและการใช้งานที่สะดวก พื้นที่ภายในกว้างขวางมากขึ้นวัสดุภายในเป็นพลาสติกที่ทำความสะอาดง่าย เหมาะกับการใช้งานเชิงพาณิชย์แผงคอนโซลออกแบบให้ใช้งานง่ายปุ่มควบคุมต่างๆถูกจัดวางให้สะดวกต่อการใช้งาน หน้าปัดมาตรวัดเรียบง่ายแสดงข้อมูลชัดเจน และมีช่องเก็บของหลายตำแหน่ง มาดูที่เบาะนั่งกันครับ Suzuki Carry สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมเบาะผ้าแบบทนทานออกแบบให้รองรับสรีระของผู้ขับขี่และผู้โดยสารได้ดี มีพื้นที่วางขากว้างขวางนั่งสบายแม้ต้องขับขี่เป็นเวลานาน ส่วนของเบาะคนขับสามารถปรับเลื่อนได้ เพื่อให้เหมาะกับสรีระของผู้ขับขี่มากที่สุด นอกจากนี้ยังมีที่วางแก้วน้ำและช่องเก็บของเพิ่มเติม ตอนนี้เรามาดูยางของมันกันดีกว่า Suzuki Carry ปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมยางที่แข็งแกร่งและทนทาน มอบสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมบนถนนที่หลากหลาย ขอบล้อเหล็กมาตรฐานให้ความแข็งแรง และยังได้รับการออกแบบให้รับน้ำหนักมากได้อย่างง่ายดาย ไม่ว่าคุณจะขับขี่บนถนนเรียบหรือถนนที่เป็นหลุมเป็นบ่อ ยางเหล่านี้ให้การยึดเกาะที่ดีเยี่ยม ซึ่งช่วยเพิ่มเสถียรภาพและการควบคุมรถให้ดียิ่งขึ้น ตำแหน่งที่นั่งคนขับออกแบบให้มีทัศนวิสัยที่ดี สามารถมองเห็นถนนได้ชัดเจนพวงมาลัยเป็นแบบมาตรฐานจับถนัดมือ แผงหน้าปัดมีการจัดวางมาตรวัดและจอแสดงผลให้อ่านง่าย ระบบปรับอากาศมีมาให้เป็นมาตรฐาน เพื่อเพิ่มความสบายในการขับขี่ โดยรวมแล้ว Suzuki Carry สองพันยี่สิบห้า เป็นรถกระบะขนาดเล็กที่ตอบโจทย์การใช้งานได้ดี ทั้งในเรื่องของความทนทานพื้นที่บรรทุกกว้างขวางและการขับขี่ที่คล่องตัวถือเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับคนที่มองหารถกระบะเพื่อการพาณิชย์ ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามสีออโต้โชว์เพื่อรับชมรีวิวรถใหม่ๆในอนาคตขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ